สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้ <laughs> สาวดอนกับน้ำฝนเนาะ เฮาสิพากันมางมหอย
แม่น
มางมหอยทรายเนาะ แม่น มางมหอยทรายอยู่สายห้วยพี่น้อง ตอนนี้กะกำลังมาฮอดแล้วเนาะ มาฮอดสายห้วยแล้ว จักหน่อยเฮาลงไป เฮามาก็มาพ้อกับอันคนบ้านเดียวกัน เขาเจ้ากะพากันมางมหอยคือกันพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามื้อนี้สาวดอนสิมางมหอยสิได้หอยอยู่บ่เนาะ หรือว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเฮาก็ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไป เฮาไปนำกันเลย ตอนนี้กำลังสิไปหางมหอยทราย กำลังย่างไปเด้อตอนนี้เด้อ
ได้เงินแล้วพวกนี้เนาะ ไปหาเพียงก็เอาอันนี้
แม่ย่า แม่ย่าสิงมใส่ของบ่แม่ย่า
เออ
โอ้ แม่ย่าลาวสิงมใส่ของ
งมใส่ของแล้ว เออ ได้เต็มของก็เมือ
เนาะ เอาซ้ำพอดีอันออมเนาะ เอาหลายก็คือสิบ่ได้ดอก เพราะว่าคนมาหลายหลายแต่ละมื้อน่ะ ถ้าภาพสั่นก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าไม้กันสั่นบ่มี <laughs> บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง
ลงไปแล้ว ดูทางมาสั่นหน่อยเนาะ มีขี้ดินทราย
ตอนนี้ซุเพิ่นกำลังงมหอยอยู่เนาะ ตอนนี้เนาะ กำลังลงมาฮอดสายห้วยนี่ น้ำก็บ่หลายปานใดพี่น้องนี่ น้ำก็บกเนาะ มันก็มีแต่แถวนี้ หลายอยู่บ่แม่ย่าหอยน่ะ
หลาย
มีแต่หอยหน่วยน้อยๆเนาะ เขาเจ้ามางม คนมางมหลายเขตนี่นะ หลายบ้านเนาะ เขาเจ้าพากันมา เออ บ้านโพนสิม บ้านห้วย บ้านส้มสะอาด ฮ่องบอน พากันมางมอยู่สายนี่เบิดนี่ สาวดอนก็กำลังสิงมพี่น้อง เดี๋ยวเก็บภาพให้พี่ให้น้องได้เห็นนำกันก่อน
นี่ตัวน้อยๆ หอยนี่
หอย
หอยเล็บหมา หอยทราย
หอยเล็บหมา หอยทราย เด้อ เดี๋ยวงมมันก่อน อันเดี๋ยว อุ้ย มีแต่อันเดี๋ยวมันเนี่ย มีแต่หน่วยน้อยๆนี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวเนาะ หอยนี่แหละ เขาจะมาของพากันมางมนี่เนาะพี่น้องนี่ เขาเอิ้นว่าหอยทราย บ้านสาวดอนน่ะเอิ้นหอยทรายเด้อ แต่ว่าเขตอื่นบ่ฮู้ว่าเอิ้นหอยหยัง มันคงมีแต่หน่วยน้อยๆนี่ ได้อยู่บ่แม่ย่า มันมีแต่หน่วยน้อยๆ อุ้ย น้ำเย็นๆ เนาะ ยามเช้ามื้อนี้ อากาศ
อากาศเย็น
อากาศเย็นมื้อนี้
อากาศเย็น มื้อนี้นะเย็นอีหลี
คุณได้ เอาหลานน้อยมาแล่นเล่นน้ำ <laughs> ลูกไว้เด้อจ้ะ
อันน่ะลูกโบ
เออ
นี่นะเฮ้ย นี่มันบ่ได้มีได้
เนี่ย ดอนงมมือ
ดอนนี่มันสิได้
เจ้า
กันบ่ได้
ได้บ่ดอน เนาะ ມານຳກັນຫຼາຍຄົນ ມື້ນີ້ຫ້າຫົກຄົນ. ເບິ່ງ ຂໍເບິ່ງກະຕ່ານີ້ແດ່ເດີ ກຳລັງໄດ້ຫອຍສາມສີ່ໜ່ວຍ. ກຳລັງ ພົນງົມເບິ່ງດູພົນ ງົມຄືເພິ່ນງົມຫັ້ນເດ້ ເຫັນບໍ່ນີ້ ເດີ ຊິງົມເບິ່ງເດີ ພີ່ນ້ອງ. ໄຄແນ່ແຕ່ນ້ຳບໍ່ຫຼາຍ ນີ້ ຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍຂີ່ລົດມາທາງອັນນັ້ນ ອັນນີ້ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. อุ้ย หน่วยบักใหญ่เลยนี่พี่น้อง
เห็นบ่ ได้แล้วบ่หน่วย
นี่ได้แล้ว นี่ อันนี้ได้เลยพี่น้องนี่ อันนี้เนาะ อันนี้เอิ้นว่าหอยทราย บ้านสาวดอนเอิ้นหอยทรายพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเขตอื่นเอิ้นหอยหยัง คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ ช่วงหนึ่งน่ะเนาะ เขาเจ้าอันนั้นน่ะ นี่เด้พี่น้อง ได้แล้วสี่ห้าหน่วย ช่วง 3-4 ทิตย์คืนหลังอะนะ เขาเจ้าจนหอบไปขายเนาะ ได้อยู่บ่ทางนั้นเนาะ
เอาได้อีกครับ
เด้พี่น้อง ได้แล้ว <laughs> งมได้เทื่อละสองสามหน่วย สะสมไปเทื่อละหน่วย เพราะว่าช่วงนี้คนเขาเจ้ามาหาหลาย คนมาหาทุกมื้อเนาะ มันก็เริ่มอยากเบิดนำแน่ เออ คักอีหลีว่ะ บ่ได้มางมจักเทื่อ งมก้นไปใต้ขี้ดิน โอ้ย มีแต่หน่วยน้อยๆ เนาะ เออ หน่วยน้อยๆ นี่ก็เต็มแล้วนะเอื้อยเนาะ
ได้จักหน่วยแล้ว
เด้ คือสิได้อ่อมอยู่ดอก แกงเนาะ เขาจะเอิ้นเนาะ เด้ โอ้ คักอีหลีว่ะ
แกงเบิดเปลือก แกงเบิด
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มางมหอยนำกันเด้อ ยามเช้าๆ นี่อากาศเย็นๆ เอ้า ไคแน่แต่น้ำบ่เลิกเนาะ คันน้ำเลิกบ่แฮงสิหนาว
หยุ่มแล้วก็ตูดขึ้นไป ตูดขึ้นไปเนาะ
โดน
มีอยู่นี่เนาะ เนาะ เนาะ
กำเอาก็นี่ขี้ดินทรายว่าซะ เอากำมานี่ขี้ดินทราย
นี่พี่น้อง นี่ หอย สวยบักใหญ่ๆ นะ เฮากำมาในขี้ดินทรายเด้อพี่น้อง อันเด้อ สาวดอนสิกำ อันนี้ โอ้ย บ่แม่นขี้หิน
อยากกำนำเนาะ
สะพนเป็นมือกลองให้พี่น้องมื้อนี้ มาเด้อบักหล่า อ้า สุดหล่ออีหลีสู ลูกไผเด้ คักอีหลี
อยู่แต่บ่อนเก่าเด้นะ
แม่น อยู่แต่บ่อนเก่าเด้พี่น้อง
บ่ได้ เอ้า ได้ก็ <laughs> ได้หลายอยู่ได้
หลายบ่โลด
บ่อึด หอยหั้นน้อยๆ นี่
มันได้พอถ้วย
โอ้ย ดีใจ
กี่ไง แม่ย่ามานี่ดิเนาะ
ไปแบบนี้
มันไปนอนตายอยู่พุ่นเด้อ
นี่ ค่ะ
ฝากกล่องมันก็เปิดเด้อ
นี่เด้อ วิธีการงมหอยขูดอยู่
<laughs>
ขูดอะไรกินสายนั่นเนาะ
วิธีการงมหอย
แม่ลูกจ้ะ ก็เฮ็ดกันเนี่ย
ระวังก้นจุ่มน้ำเด้อพี่น้อง มันสิ
นี่ของเรา หลายเติบ นี่
มันหนาวสิเด้ เทวดาเอ้ย
เนี่ย ขาส่งจุ่มเลยแล้วเฮาเฮ็ดน่ะ
เอาเลย แล้วก็มุง
ขาส่งจนจุ่มเลยนะ
เอาเลย
ทางเหนือบ่
อุ้ย แต่มันมีหน่วยใหญ่เบิดนี่ แต่สิคักเนาะ
กำลังย่างเลาะสายห้วยเด้อพี่น้องตอนนี้ ป้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งภาคเบื้องนั้นเด้อ กะแนมไปเห็นสาวๆ จุเพิ่นกำลังพากันงุม สาวดอนสิย่างไปเบิ่งเด้อว่าจุเพิ่นสิได้อยู่บ่ <laughs> หลายคนขนาดพี่น้องมางมหอยนำกันมื้อนี้ ได้หลายอยู่บ่นาง เออ หากะลงมา อยู่บ้านเช่นนี่นะ เออ บ้านคำหลวงบ่ โอ้ย กะเดียวว่าอัน เออ อยู่บ้านห้วย <laughs> เจ้าฮู้ข่อย บางทีข่อยอาจสิบ่ฮู้จิเจ้า เจ้าพากันใส่ถุงยางบ่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ หน่วยใหญ่อยู่บ่ ขอเบิ่งแน่ ผู้สาวเสื้อดำ เออ แถวนี้เบิ่งเด้อ เออ แถวนี้หน่วยใหญ่เด้อนางเนาะ เบิ่ง ให้เด้พี่น้อง เบิ่งเด้อ หน่วยใหญ่อีหลีทางนี้ จุเอื้อยอันงุ่มทางนั้นน่ะ หน่วยน้อยๆ หนึ่ง หน่วยบ่ใหญ่ปานใด ฮะ มาคราวเดียวหนึ่งกำลังมา กินนี่คือกัน ผู้ดีแน่มาเห็นจิเจ้า แช่จอดรถไว้อยู่แช่ ขี่รถจักรมาบ่ เออ มางุ่มหอยนำกันหลายๆ คนนี่มันก็ม่วนแล้วเนาะ เสียงหัวโอ้เอโอ้เออยู่ <laughs> ทางนั้นก็กำลังงุ่ม ได้ผู้ละเล็กผู้ละน้อย มันก็อยากเริ่มอยากเบิดแล้วนะพี่น้อง คนหลายกว่า ไทบ้านคำหลวงก็มาพ้อกันกับไทบ้านห้วย ได้ผู้ละกอบผู้ละกำพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้หลายปานใดเพราะว่าช่วงนี้หอยมันอยากอึดเนาะคนมางุ่มหลายแล้วบางคนก็เอาจนเอาไปขาย เขาจะเอาจนสิเบิดแล้วกำลังสิพากันมางุ่มโอ้ มาพอกันหลายบ้านเนาะเป็น10ปลายกว่าคนถามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่าแต่ละคนสิได้น้อยหรือหลายส่ำใดตอนนี้สะดอนขอไปงุ่มหอยอีกก่อนจัก หน่อยหนึ่งเนาะ
หากินอันนี้พ่อใหญ่
<laughs> กำลังงุ่มได้ทีได้อพี่น้อง โอ้ ภาพหนากันงุ่มไปตามลำห้วยเนาะตามสายห้วย เมื่อกี้นี่ก็พ่อสาวบ้านคำหลวงก็มางุ่มคือกัน แต่จุเพิ่นอยู่เบื้องเทิงพี่น้องจุเพิ่นพากันเมื่อแหละ จุ่มสาวดอนกับจุ่มมัน กำลังงุ่มบุ รู้สึกว่าตอนนี้ก้นจุ่มน้ำเลยเนาะ <laughs> เพราะว่ามันสวยอากาศมันเริ่มร้อนแต่ละคนก็เริ่มจุ่มน้ำเลยได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เกือกไปตามน้ำแล้วบัดนี้ <laughs> อากาศก็สิไข่กว่าบางเสาร์แน่สวยๆมากก็อากาศก็เริ่มร้อนแน่บัดนี้
อยากบ่ล่ะนะ
ช่วงวางประมาณ7 โมงปลาย8 โมงมาหอนผู้ใดก็พากันคืดงอสิลงน้ำบัดนี้พากัน นั่นนั่งเอาเลยพี่น้องบัดนี้ นั่งงุ่มเอางุ่มหอยก็งุ่มได้เทื่อละหน่วยสองหน่วย แต่ก่อนน่ะโอ้ยได้เทื่อละกอบเทื่อละกำเนาะแต่เดี๋ยวนี้ได้เทื่อละหน่วยสองหน่วยอาหารการกินเขตบ้านเฮามันก็เริ่มเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
อยากเลยเนาะ
เออเริ่มอึดเริ่มอยากแล้วโอ้ยซ้ำสิหากินได้ก็บ่แม่นของง่ายมันคนหลายกว่า
อีเพียงนี่นะ
ครับ
รถเซน ลุยมีเอ้ยรถ
ครับ
เอานกกระแจให้มันนั่นดิอีน้ำมันเก็บผักมันหายแจรถโตนะ
โอ้ย
ไปเอาแล้วแม่สัน
บ่มันขับบ่เป็นนะรถนั่นน่ะ
เอ้ย
เบรกก็บ่มี
ถ้าก็เป็นละมาโตให้ไปเอามาไปมันเก็บเป็นหายผู้แห้งน่ะ มาแบ่งหมูน้ำ ให้สมไอ้โคมมันแกงใส่หอยน่ะ
ตัวไปตัวข่อยไม่น่าเขาไปเก็บ
บ่ มันเก็บมันหาแล้ว
เก็บไว้ให้แล้วไปเอาโลให้กูเนี่ยจะกำ
หายไปเลยกับมันหรอ
ของน้องแต่ยังบ่เต็ม
ไปนิ้วมาล้างต้นโต
เสียสิเมื่อแล้วบ่เด้น่ะ ร้านสิเมื่อแล้วบ่
นอนแล้วบ่จ๊ะ
โอ้ยก็เมื่อยเลยวะ
นอนแล้วไหมอาบ ลูกพ่อลิ้วบ่เฮ้ย
2 บาทครึ่งกล่อง โอ้ย
อันนี้มา
งมหอยสิเมื่อเลยเด้อพี่น้อง นี่สิทายต่ออยู่บ่
บัดนี้มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่าแต่ละคนสิได้หลายส่ำใดน้อมาสรุปของมึง
เหลือเต็มของอยู่เด้อเหลือของอยู่เด้อ
เสียของแม่ย่าเด้ ป้าของแม่ย่าได้หลายเลยพี่น้องมันได้จนเต็มของ ເບິ່ງບັກຫຼານນ້ອຍນີ້ ໜາວຢູ່ບໍ່ລູກ? ໜາວຢູ່ບໍ່? ປ້າ ອືໄດ້ເພິ່ນວ່າ ໜາວຂະໜາດ. ເອົ້າ ເປັນແນວໃດ ເປັນແນວໃດ? ທາງນີ້ກໍກຳລັງຂະມຸກຂະມຸມຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ ໝໍຊິພາກັນເມືອແລ້ວຕອນນີ້ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍ 12 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ.
12 ໂມງເຄິ່ງ ຍັງບໍ່ພາກັນເມືອ.
ປ້າ ໄດ້ເຄິ່ງກະຕ່າເນາະຜູ້ນີ້ ເຈົ້າຂ້າພອນໄດ້ເຄິ່ງກະຕ່າ ແມ່ດອນໄດ້ເຄິ່ງຂອງ.
ໂອ້ຍ ກະທັກກະມາໂປະຫອຍ
ອູ້ ບໍ່ຈັກຫອຍ ບໍ່ຈັກຂີ້ຫີນເນາະພີ່ນ້ອງນີ້ ກຳລັງງົມເອົາ. ງົມຢູ່ນີ້ກ່ອນ ສູ່ບາດໜຶ່ງ ເຮັດຫຍັງເນາະ. ເຫຼືອຢູ່ສາມຄົນເນາະ ເຫຼືອສາວລົດ ສາວພົນ ແລ້ວກໍສາວດອນເນາະ. ເດັກກຳລັງງົມກີ້.
ເດີ ງົມກີ້ນຳກັນເດີ.
ໄດ້ອັນເທົ່າໃດແລ້ວພົນ?
ເຈັດ.
ເຈັດພຽງ
ເຈັດໜ່ວຍ.
<laughs> ໄດ້ເຈັດໜ່ວຍ ງົມກີ້ຢູ່ໃນໂສກພີ່ນ້ອງ ຫ້ວຍນ້ຳບົກນີ້. ອັນຈຸ້ມອັນປ້າ ຈຸ້ມນ້າສາວ ອັນທີ່ວ່າມານຳກັນກັບສາວດອນນະ ເຂົາເຈົ້າກັບເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕອນນີ້ມັນກໍ 12 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວເນາະ ບ່າຍໂມງຫຍັງແຫຼະ.
ເຂົາຢາກກິນເຂົ້າ ກໍເລີຍເມືອ.
ເຮົາງົມເອົາອີກກ່ອນ ເພາະວ່າເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ພໍກິນ. ນ້ຳພົນຂ້າງກະໄຕ່ສັ່ນແຫຼະເພິ່ນວ່າ.
ອັນແລກມັນເບິດແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ເບິດແລ້ວບໍ່ຈັກນາງ. ໄປ ເບິດເຮົາກໍພາກັນເມືອນະ. ງົມເບິ່ງດູຫອຍຊາຍແຖວໆນີ້. ບໍ່ ເອີ ງົມເອົາ.
ມັນປ່າດິນຢູ່ຕີກັນນະ.
ໂຍ ມັນກໍມີແຕ່ປ່າແຫຼະ ມັນກໍຢູ່ໃນພີ້. ຫອຍຊາຍຫຼາຍໆ ງົມເອົາ.
ໄດ້ຮອດປາ.
ເຊຍ ເຊຍ ໂອ້ ເບິ່ງ ໂອ້ຍ ປ່ອຍມັນຊະ ປາຕົວດຽວໜຶ່ງ ອີໂຕນມັນປ່ອຍເນາະ. ຕອນນີ້ສຸເພິ່ນກຳລັງໜາວ <laughs> ແຊ່ນ້ຳຫຼາຍຈົນໜາວພຸ້ນ. ມາງົມຫອຍຕັ້ງແຕ່ 8 ໂມງພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍ 12 ໂມງເຄິ່ງ ບ່າຍໂມງຫຍັງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ພາກັນກັບແຫຼະ ເພາະວ່າທີມງານມານຳກັນ ເຂົາເຈົ້າກໍພາກັນກັບເບິດແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ສາວດອນກັບສາວນຸດກັບອັນນ້ຳຝົນນີ້ແຫຼະ ຫຼານໆນີ້ແຫຼະ.
ຈ້າ ສາວລົດ.
ເອີ ສາວລົດບໍ?
ຝົນ ຝົນນັ່ງລູກ ສຽງດັງ.
ເອີ ເລິກເຕີບເນາະ ມັນເປັນບ່ອນນ້ຳເຊາະທີ່ແຖວນັ້ນ. ໄປ ໄປກັບບັດນີ້ເດັກໆ.
ໄປ ເມືອກັນເດີບັດນີ້ນະ. ໄດ້ຫຼາຍລະ.
ໄດ້ຫຼາຍແຫຼະ. ເອົາມາ ເອົາມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເບິ່ງແດ່ໃນຂອງນະ. ສະຫຼຸບນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເດ້ ພໍດີໄດ້ຂອງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້າ.
ຫອຍຊາຍ ຢູ່ບ້ານສາວດອນເອີ້ນວ່າຫອຍຊາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ເຂດອື່ນເພິ່ນຊິເອີ້ນວ່າຫອຍຫຍັງເນາະ. ຄອມເມັນມາບອກແດ່ເດີ.
ເອີ້ນວ່າກີ້
ເອີ້ນປາກເຊນະ ເອີ້ນກີ້ຫັ້ນເດ້.
ແມ່ນ ກີ້ໃຫຍ່ກີ້ນ້ອຍ. ໄປ
ໄປ ບາດນີ້ກຳລັງຊິກຽມຕົວກັບແລ້ວ. ເບິ່ງນະ ເບິ່ງໃນຂອງເຈົ້ານະ ໄດ້ຫຼາຍບໍ່? ໂອ້ ເກັ່ງອີ່ຫຼີ ອັນນີ້ກໍໄດ້ຂອງໜຶ່ງຄືກັນ. ກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ ໂອ້ ແດດຮ້ອນຂະໜາດ. ໄປ ໄປ ເຫຼືອແຕ່ສາມຄົນເຮົາ ທີມງານນະ ເຂົາເຈົ້າກັບກ່ອນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍປະມານບ່າຍໂມງແລ້ວເນາະ ໜ້າຊິກັບ.
ໃສ່ໂທລະສັບບໍ່ອອບ
ຮະ?
ໂທລະສັບບໍ່ອອບ ມີອັນນີ້ໃສ່
ໂທລະສັບໃຜ?
ໂທລະສັບ
ໂທລະສັບ
ໂທລະສັບ ໂທລະສັບ.
ເອີ.
ເມືອກັນເດີ ໄດ້ເຕັມຂອງລະ
ໄດ້ເຕັມຂອງພໍໄດ້ກິນແລງເນາະ. ມາແລງຊິເຮັດເມນູຫຍັງເນາະກິນນີ້ເນາະ?
ເອົາຜັດເອົາບໍ່? ຜັດໃສ່ຜັກກະເພົາ.
ເອີ ຜັດໃສ່ກະເພົາ.
ຜັກກະເພົາມັນຢູ່ໃສວະນີ້ນະ ບໍ່ມີ.
ເອີ ເມືອຫາຢູ່ແຖວບ້ານພຸ້ນແຫຼະ ແລ້ວກະຊິແກງໃສ່ຜັກຊີນຳ ເອົາໃຫ້ແມ່ເຖົ້າກິນ. ແມ່ເຖົ້າລາວມັກຫອຍຊາຍ.
ຂວດໜ້ອຍ ໄອ້ຂວດໜ້ອຍ.
ແຖວນີ້ບໍ່ມີເນາະ ແຖວນີ້ເນາະ.
ຢູ່ສວນ.
ຮະ?
ໜາວອີ່ຫຼີ.
ໜາວແລ້ວ ພາກັນເກືອກນ້ຳເນາະ.
ທຳອິດມາວ່າຍັງຮອດແຕ່ຂາເນາະ ມັນມາຮອດມັນເລິກແລ້ວກະມຸດຊະບັດນີ້ນະ ແລ້ວໄປ.
ຕອນມາທຳອິດບໍ່ປຽກ ບັດຊິເມືອປຽກເບິດກະໂຕ ນັບແຕ່ຫົວຈົນຮອດຕີນຊະພຸ້ນ.
ມຸດເອົາກີ້ ກໍຊິປຽກ ຖ້າບໍ່ມຸດເອົາກີ້ກໍບໍ່ປຽກປານນີ້.
ຢູ່ແຄມມັນຫ້ວຍເນາະ ບ່ອນສາວດອນມາງົມຫອຍ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິພາກັນປູກໝາກແຕງຊາອູພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າໝາກແຄນຕາລູບບໍ ບ້ານສາວດອນເອີ້ນແຕງຊາອູ ກຳລັງເປັນໜ່ວຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ ປ້າ ກຳລັງເປັນໜ່ວຍປະນອງມະແນງນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໝາກແຕງເຂົາເຈົ້າກຳລັງເປັນໜ່ວຍນີ້ ໝາກແຕງຊາອູ ບ້ານສາວດອນເອີ້ນໝາກແຕງຊາອູ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂດພີ່ນ້ອງເອີ້ນໝາກຫຍັງເນາະ. ປ້າ ເຂົາເຈົ້າປູກຫຼາຍຂະໜາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນເສດຖະກິດເນາະ ສ້າງລາຍໄດ້ເສີມໃນຄອບຄົວນີ້. ອາກາດມື້ນີ້ກະລົມເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ແດດຢູ່ແຕ່ກະບໍ່ຮ້ອນປານໃດ. ປ້າ ເບິ່ງແດ່ ໝາກແຕງກຳລັງເປັນໝາກເລີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເປັນໝາກ ດົກຂະໜາດ ຊ້ຳແລ້ວເຂົາເຈົ້າ ຊ້ຳມັນ ເຂົາເຈົ້າຊິເອົາເງິນແລ້ວເຈົ້າຂອງສວນນີ້ ເບິ່ງແດ່.
หมากแตงหมากมูเด้พี่น้อง เพิ่นปลูกนะ ชาวบ้านเพิ่นปลูกเนาะ มีทั้งหมากแตง มีทั้งหมากมูแถวนี้ ไฮ่นี่คือสิแม่นหมากมูหั่นเด้ ป้า กำลังเป็นหมากเลย หมากส่ำกระปอกกระปั้นพี่น้องมึงแน่ แต่สะอ่อนบัดมันหน่วยใหญ่ๆ ส่ำเขาเจ้าสิขายเอาเงิน นี่พี่น้อง กำลังหมากส่ำกำปั้นเนาะ มันนี่ หมากกำลังส่ำกำปั้น เขาเจ้าเฮ็ดหลายเติบเด้พี่น้องมึงเนี่ย สวนหมากแตงซาอูพี่น้อง แล้วก็มีหมากมูนำ ตอนนี้เนาะ สาวดอนกับสองสาว สาวหน่อยสองสาวนี่ก็สิพากันกลับแล้วพี่น้อง หลังจากเฮางมหอยแล้วก็มางมหอยกันตั้งแต่ 8 โมงเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงยังเลยพี่น้อง ก็สิขอตัวกลับก่อน ก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องท็อปถิ่นสวรรค์แหน่เด้อ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย
หนาวบ่พ้น หนาวบ่
หนาว
สองสาวพากันหนาวพี่น้อง
กินข้าว
บ๊ายบายพี่น้อง ลาอีกเทื่อนึง
สิกลับบ้านแล้ว